กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่ต้นไม้สูงเสียดฟ้า มีหมาป่าตัวหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าเล่ห์วันๆเอาแต่คิดหาวิธีแกล้งสัตว์ตัวอื่นเขาในป่า วันนี้เจ้าเล่ห์เดินฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดี เพราะคิดแผนการใหม่ได้ วันนี้แหละ ฉันจะหลอกกระต่ายน้อยให้ได้ มันหัวเราะคิกคักในลำคอ เจ้าเล่ห์เดินไปเจอกระต่ายน้อยกำลังเก็บแครอทอย่างเพลิดเพลิน มันแกล้งทำเป็นร้องไห้เสียงดัง โอ้ย โอ้ย แย่แล้ว ข้าโดนผึ้งต่อยมา เจ็บเหลือเกิน กระต่ายน้อยตกใจ รีบวิ่งเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง เป็นอะไรไปจ้าเจ้าหมาป่า ให้ฉันช่วยอะไรไหม เจ้าเล่ห์ทำทีเป็นเจ็บปวด ข้าต้องการน้ำผึ้งมากเลย มันจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บของข้าได้ เจ้าช่วยไปเอาน้ำผึ้งจากรังผึ้งบนต้นไม้ใหญ่ให้ข้าหน่อยได้ไหม กระต่ายน้อยใจดี ตอบตกลงทันที ได้เลย เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ กระต่ายน้อยวิ่งไปที่ต้นไม้ใหญ่ ปีนขึ้นไปเอาน้ำผึ้งลงมาให้เจ้าเล่ห์ แต่หารู้ไม่ว่านั่นเป็นแผนของเจ้าเล่ห์ ทันทีที่กระต่ายน้อยยื่นน้ำผึ้งให้ เจ้าเล่ห์ก็แย่งน้ำผึ้งไปกินอย่างเอร็ดอร่อย แถมยังหัวเราะเยาะกระต่ายน้อยอีก ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้ากระต่ายโง่ ข้าหลอกเจ้าได้สำเร็จแล้ว กระต่ายน้อยเสียใจมาก วิ่งร้องไห้ไปหาคุณยายเต่า คุณยายเต่าใจดี ปลอบกระต่ายน้อยและบอกว่า อย่าเสียใจไปเลยจ้า เดี๋ยวคุณยายจะช่วยเอง คุณยายเต่าเดินไปหาเจ้าเล่ห์ที่กำลังนอนหลับสบายใต้ต้นไม้ กินน้ำผึ้งจนพุงป่อง คุณยายเต่าแอบเอามดแดงจำนวนมากใส่เข้าไปในเสื้อของเจ้าเล่ห์ เมื่อมดแดงไต่ยั้วเยี้ย เจ้าเล่ห์ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ร้องโวยวายด้วยความตกใจ โอ้ย โอ้ย อะไรกันเนี่ย คันไปหมดแล้ว เจ้าเล่ห์กลิ้งไปกลิ้งมา แต่ก็ไม่สามารถกำจัดมดแดงออกไปได้ มันวิ่งหนีด้วยความเจ็บปวดและอับอาย ตั้งแต่นั้นมา เจ้าเล่ห์ก็ไม่กล้าหลอกใครอีกเลย เพราะกลัวจะโดนเอาคืนบ้าง ส่วนกระต่ายน้อยก็เรียนรู้ว่า อย่าไว้ใจคนแปลกหน้ามากเกินไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การหลอกลวงผู้อื่น สุดท้ายแล้วจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเอง ความซื่อสัตย์และความมีน้ำใจต่างหากคือสิ่งที่ดีที่สุด